อนุทินศักดิ์สยามต้อนรับพุทธิพงษ์เข้าภูมิใจไทยทางการวันนี้ พร้อมเปิดตัวทีมงานลุยหาเสียงตอกเสาเข็มกรุงเทพมหานครนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและในฐานะนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยสำนักข่าว INN โดยย้ำว่าวันนี้เวลา 13 นาฬิกานายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคจะให้การต้อนรับการสมัครสมาชิกพรรคอย่างเป็นทางการพร้อมมอบเสื้อพรรคภูมิใจไทยให้นายพุทธิพงษ์ปุณกันโดยจะเปิดตัวทีมงานและนโยบายหาเสียงภูมิใจไทยกรุงเทพเพื่อเตรียมพร้อมการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าส่วนภาพรวมการเปิดนโยบายพรรคแบบเต็มรูปแบบเตรียมเปิดหลังปิดสมัยประชุมสภาไปแล้วคาดว่าในช่วงเดือนมีนาคมรวมถึงป้ายหาเสียงทั่วประเทศเน้นสโลแกนพูดแล้วทำและนโยบายรายภาคเฉพาะกลุ่มโดยขอให้ติดตามเซอร์ไพรส์นโยบายของพรรคด้วยจีนระงับออกวีซ่าให้ชาวญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ตอบโต้มาตรการเข้มงวดตรวจโควิดนักท่องเที่ยวจีนสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทางการจีนได้ระงับการออกวีซ่าให้กับชาวเกาหลีใต้และชาวญี่ปุ่นเพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการข้อกำหนดการตรวจหาเชื้อโควิด -19 กับนักท่องเที่ยวจีนที่ประเทศต่างๆกำหนดมาโดยสถานทูตจีนในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้ประกาศหยุดให้บริการวีซ่าผ่านทางออนไลน์โดยระบุนะคะว่าการห้ามดังกล่าวจะดำเนินต่อไปจนกว่าเกาหลีใต้จะยกเลิกมาตรการเลือกปฏิบัติในการเข้าประเทศต่อจีนการประกาศดังกล่าวครอบคลุมวีซ่าท่องเที่ยวธุรกิจและวีซ่าอื่นๆบางประเภทขณะสถานทูตจีนในกรุงโตเกียวกล่าวเพียงว่าการออกวีซ่าจะถูกระงับการประกาศดังกล่าวดูเหมือนจะมีผลกับผู้สมัครใหม่เท่านั้นโดยไม่เกี่ยวกับผู้ที่ถือวีซ่าอยู่ในปัจจุบันค่ะซึ่งบริษัทตัวแทนท่องเที่ยวในญี่ปุ่นได้รับหนังสือแจ้งเรื่องจีนระงับการออกวีซ่าให้แก่ชาวญี่ปุ่นไม่สามารถยื่นขอวีซ่าเข้าจีนเกือบทุกประเภทขณะที่กระบวนการจองวีซ่าผ่านเว็บไซต์บริการของจีนไม่สามารถดำเนินการได้ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการว่าขั้นตอนของรัฐบาลในการเสริมสร้างมาตรการป้องกันไวรัสสำหรับผู้โดยสารที่มาจากประเทศจีนนั้นขึ้นอยู่กับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และวัตถุประสงค์เราได้ให้ข้อมูลกับประชาคมระหว่างประเทศอย่างโปร่งใสและได้สื่อสารกับฝ่ายจีนล่วงหน้าขณะที่เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นกล่าวก่อนหน้านี้ว่าจะเสียใจหากมีการกำหนดข้อจำกัดสำหรับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้เพิ่มมาตรการจำกัดการเดินทางกับผู้มาจากจีนเช่นต้องแสดงผลตรวจหาเชื้อเป็นลบก่อนขึ้นเครื่องบินหลังจากจีนประกาศเมื่อเดือนธันวาคม 2565 เรื่องเปิดประเทศและยกเลิกมาตรการกักตัวกับคนเข้าประเทศตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2566 นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นรัฐบาลดำเนินนโยบายมาถูกทางพาเศรษฐกิจไทยโตต่อเนื่องท่ามกลางการชะลอตัวเศรษฐกิจโลกคาดปี 2566 GDP ของไทยขยายตัว 3.8% นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมั่นใจเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งและมีอัตราการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในอีก 4 ปีข้างหน้าท่ามกลางการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกอย่างไรก็ตามถือเป็นผลจากการดำเนินนโยบายที่เหมาะสมและทันต่อสถานการณ์ของรัฐบาลที่ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยมีสัญญาณบวกได้อย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมให้เติบโตในระยะต่อไปได้อย่างมั่นคงพร้อมรับต่อสถานการณ์ความท้าทายในระดับโลกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปี 2566 จะขยายตัวได้ถึงร้อยละ 3.8 แม้ต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยโดยมีปัจจัยสำคัญจากการลงทุนของภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงภาคการท่องเที่ยวและบริโภคในประเทศยังคงเป็นแรงหนุนหลักต่อเนื่องจากปี 2565 โดยในปี 2566 คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมายังประเทศไทยกว่า 21 ล้านคนซึ่งยังไม่รวมนักท่องเที่ยวจากจีนนอกจากนี้กระทรวงการคลังประเมินอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในระยะ 4 ปีข้างหน้า 2567 ถึง 2570 นะคะมูลค่า GDP จะขยายตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยในปี 2567 ขยายตัวร้อยละ 3.8 มูลค่ากว่า 19.77 ล้านล้านบาทปี 2568 ขยายตัวร้อยละ 3.4 มูลค่ากว่า 20.78 ล้านล้านบาทซึ่งถือเป็นปีแรกที่ไทยมีมูลค่า GDP เกิน 20 ล้านล้านบาทปี 2569 ขยายตัวร้อยละ 3.4 มูลค่ากว่า 21.86 ล้านล้านบาทและปี 2570 นะคะขยายตัวร้อยละ 3.3 มูลค่ากว่า 23 ล้านล้านบาทค่ะเอกชนมองเศรษฐกิจไทยปีนี้ยังโต 3% จากท่องเที่ยวเลือกตั้งหนุนแต่ยังต้องช่วย SME เพิ่มสภาพคล่องประคองธุรกิจนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าเศรษฐกิจของประเทศในปีนี้มีโอกาสเติบโตได้อย่างน้อยร้อยละ 3 โดยปัจจัยบวกที่เห็นได้ชัดคือภาคการท่องเที่ยวที่เชื่อว่าในปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเป็นเท่าตัวและเมื่อรวมกับนักท่องเที่ยวจีนที่อาจเพิ่มขึ้นจากการปลดล็อกมาตรการซีโร่โควิดและเปิดประเทศจะทำให้มีตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า 5 ล้านคนรวมเป็น 25 ล้านคนซึ่งจะทำให้ภาคท่องเที่ยวทั้งระบบฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วรายได้ของเกษตรกรยังคงขยายตัวได้ดีต่อเนื่องและความเสี่ยงจากสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงมีแนวโน้มลดลงแล้วรวมถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นจะส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นแต่อย่างไรก็ตามรัฐจำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือกลุ่ม SME ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว มีบรรเทาภาระหนี้ของลูกหนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการมีโอกาสกลับมาแข่งขันได้อย่างเข้มแข็ง และต้องเร่งดึงดูดการลงทุนโดยตรง หรือ FDI จากต่างประเทศให้มากและรวดเร็วที่สุด โดยเฉพาะในพื้นที่ EEC ที่มีความพร้อมรองรับการลงทุนจากทั่วโลก และต้องเดินหน้าเจรจา FTA ระหว่างไทยกับนานาชาติให้มากขึ้น เพื่อขยายตลาดใหม่ๆสำหรับสินค้าไทย และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านการลงทุน และการค้าให้ทัดเทียมกับประเทศคู่แข่งทีมชาติไทยถอนแค้นมาเลเซีย 3-0 ผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเกม 2การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเกม 2 ที่สนามธรรมศาสตร์ระหว่างทีมชาติไทยเปิดบ้านพบกับมาเลเซียในนัดแรก โดยโค้ชมาโน่โพกิ้งปรับไลน์อัพ 1 ตำแหน่ง ส่งกำพลปฐมอักกุลลงเฝ้าเสาแทนกิติพงศ์ภูแถวเชือกที่เหลือยืนพื้นชุดเดิมนำโดยตัวเก๋าอย่างกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็นและธีรศิลป์แดงดา ซึ่งเกมแรกทีมไทยบุกไปแพ้มาเลเซียมาก่อน 0-1 ขณะที่ผลเกมที่ 2 นัดทีมชาติไทยเป็นฝ่ายโชว์ฟอร์มที่เหนือชั้นกว่า เอาชนะมาเลเซียไปอย่างขาดลอย 3-0 จากประตูของธีรศิลป์แดงดา นาทีที่ 19 บดินทร์ผาลา นาที 55 และปิดท้ายด้วยตัวสำรองอดิศักดิ์ไกรสอนนาทีที่ 71 ทำให้ไทยชนะไปด้วยสกอร์รวม 3-1 ทีมชาติไทยผ่านรอบชิงชนะเลิศไปพบกับคู่ปรับทีมชาติเวียดนาม โดยเกมแรกจะบุกเยือนก่อนในวันที่ 13 มกราคม และเกมที่ 2 กลับมาเล่นในบ้านวันที่ 16 มกราคมนี้ค่ะ ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ขณะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละ 30 พยากรณ์อากาศวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่เกิดจากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วยสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะประเทศไทยตอนบนมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางเนื่องจากมีฝนตกในบริเวณดังกล่าวขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News